เมื่อวานนี้ที่ฝากฝั่งอเมริกาเขาเปิดตัวแล้วนะครับ Samsung Galaxy Note 7 อย่างเป็นทางการ
น่
โอ้โห มีฟีเจอร์ดีๆและที่สำคัญเขาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่ายอดขายของไอ้
มาแรงทีเดียวนะคะตอนนี้
Note 7 ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะทะลุแซง iPhone อย่างแน่นอน
อืม
เอามาดูกันนะครับ มีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆ ดีๆ บ้างนะครับ สาวกของค่าย Android ติดตามมาอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อวานนี้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับ เมื่อคืนวันอังคารที่ 2 สิงหาคม ส่วนบ้านเราก็เมื่อวานนี้นะครับ ที่นิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา Samsung Galaxy Note รุ่นใหม่ล่าสุดคือ Note 7 ครับ อันนี้ก้าวกระโดดจาก Note 5 ไปเป็น Note 7 เลย เพราะเนื่องจากว่า Samsung เขามี S7 ไปแล้ว เขาบอกว่าอยากจะออกให้รุ่นมันคู่ขนานกันก็เลยข้าม Note 6 ไป ก็ไปเป็น Note 7 เลยนะครับ ฟีเจอร์ก็ก้าวกระโดดเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ S7 เนี่ยมีระบบกันน้ำ อันนี้บอกว่ากันทั้งน้ำกันทั้งฝุ่น ปากกาเองก็ S Pen นะฮะเขาเรียก S Pen สามารถเขียนบนจอได้แม้กระทั่งเปียกน้ำด้วย ซึ่งอันนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายอย่างทีเดียวครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้องน้ำอาบน้ำอยู่ หรือว่าอยู่ในสระว่ายน้ำ <laughs> คุณก็สามารถใช้ได้
แต่นึกเอ๊ะอาบน
หรือกลางทะเลทรายด้วยนะฮะ
้ำนี่จะเขียนอะไรคิดงานออกอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋
เอาเผื่อมีอะไรฉุกเฉินเร่งด่วน
อ
ใช้งานกลางทะเลทรายก็ได้ ที่สำคัญครับเขามีการสแกนม่านตานะครับเพื่อปลดล็อกหน้าจอ เรียกกันว่า Iris Scanner นะฮะแล้วก็ยังมีการปลดล็อกแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ซึ่งสามารถล็อกแอปพลิเคชันให้ใช้งานได้เพียงเจ้าของคนเดียว คนอื่นมายืมโทรศัพท์เราก็ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันของเราได้นะฮะ อันนี้ก็ยังมีลักษณะพิเศษอีกมากมาย S Pen สามารถตัดต่อภาพเคลื่อนไหวได้แล้วครับตอนนี้ เราเรียกกันว่า Smart Select GIF นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มลายมือของเราลงไปในไฟล์วิดีโอนั้นได้เลย ที่สำคัญครับ มันสามารถแปลงภาษาได้ทันทีบนรูปภาพนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยเอาปากกาไปจ่อบนหน้าจอ ก็ปรากฏคำแปลให้เราได้เลยนะครับ
ว้าว
โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ Translate ที่ทันสมัยที่สุดณขณะนี้นี่แหละครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ออกตัวเมื่อวานนี้อย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะฮะแล้ว
Galaxy Note 7 เนี่ยถือว่าเป็นการสานต่อความสำเร็จของ
ครับ
Galaxy S7 นะคะ
ครับ
แล้วถ้ามาดูข้อมูลจากเดือนที่แล้วค่ะมีผลสำรวจออกมาบอกว่ายอดขาย Galaxy S7 นั้นแซงหน้า iPhone 6s ได้เป็นครั้งแรกแล้วด้วยอันนี้คือที่สหรัฐนะคะ
เป็นผลสำรวจนะฮะ แต่ว่ามันคือมาจากยอดการจอง ในประเทศไทยของเราผมไปสอบถามแล้วที่ศูนย์ซัมซุงเมื่อวานนี้เลย
อืม
บอกว่าสามารถสั่งจองได้ภายในวันศุกร์นี้นะครับ จนถึงนู่นแหละครับวันที่ 15 แล้วก็จะเข้ามาเนี่ยผมเป็นแฟนคลับจริงๆ จะเข้ามาในช่วงประมาณ 18 19 สิงหาคมนะฮะก็ลองดูแล้วกันครับ
ค่ะ